ลำดับที่ 6 เทศบาลตำบลคึกคักครับ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายศิวัชฐ์ ระวังกุล ในนามของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติ เป็นล้นพ้นที่ได้มารวมแสดงความจงรักภักดี และถวาย สัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างล้นสำนึกในพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ
จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
ที่ส่องสว่างและให้ ละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วยจักรพรรดิพระพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระกิตติคุณแผ่ไพศาล ทรงพระเจริญ
ครับผมครับ